ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ไมค์ไปด้วย ฮัลโหล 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 เอาล่ะ รอบนี้คลิปดูแบบแตกต่างจากคลิปที่ทำมานะ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft มา เราจะตั้งชื่อซีรีส์ใหม่เป็น Minecraft แล้วกันเป็นซีรีส์ที่จะเล่นแต่ Minecraft เล่นอยู่แต่ Minecraft นะ เพราะว่า Roblox กูเริ่มเบื่อกับแม่งแล้วเล่นแต่เกมผี มา ทำไม อ่า ฝากเสียงคนดังเลย เออเดเดเดเออโอเค อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ playwingcraft dot com นะจ๊ะ ก็คือเป็นกีไอเซิร์ฟเวอร์ อาร์ พี จี เนาะ มา เราจะแบบจากเอาชีวิตรอดมาเป็นฆ่ามอนเล่นๆกัน ฟาร์มของอะไรพวกนี้ไง เออ เออ มันแหลกอ่ะ อะไรอ่ะ
Two thousand years later.
โอเคมา เอ่อ frame rate ก็อยู่ประมาณสิบห้า สิบเจ็ด ช่างแม่งแล้วกัน แม่งโคตรแหลกเลย โอเค รับ quest นะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับฉัน ว่า <laughs> ราชาได้สั่งเค้กสำหรับ เอ่อ ผู้เข้ามาใหม่เนะโอ้โห ราชาเลยนะ ถึงขั้นราชาแปลว่ามันต้องแบบภารกิจยุ่งยากเลยเนาะ แต่แย่หน่อยนะ ฉันไม่มี เอ่อ วัตถุดิบในการทำพวกมันอะ ไม่มีใครขายไอเทมพวกนั้นเลยอะแม่ง เออ คุณคิดว่าคุณน่า คุณช่วยเอาพวกไข่สองฟอง นมหนึ่งถัง แล้วก็ เอ่อ wheat grain อ่ะ ขอบ ขอบ เอ่อ wheat grain ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ผมขอแปลเป็นช่อข้าวหนึ่ง สาม อืม เอามาแบบเร็วๆเลยแหละ ได้เลยพี่ โอเค Cook Resistant เราต้องไปตามใกล้ๆ ลบแปดหนึ่งสาม กับลบ เอฟ สาม ใช่ไหม แปดหนึ่งสาม โอเค เปิดนี่ไป อืม ก็ไม่ใกล้ไม่ไกล แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม <laughs> ใครมาปล่อยมาซอมบี้ไว้ตรงนั้นวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่สักคำไม่ได้ ได้อยู่สักคำไม่ได้ โอเค มาทำภารกิจต่อ เราห่างไกลจากภารกิจมาเยอะแล้ว โอ้โห เข้าทางไหนวะ โอเค เรามาถึงแล้ว โอ้ มี quest ให้รับด้วยเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนละกันนะ นี่ปะใช่ปะนี่นี่นี่ อ่า เสียสี่บาทยอม โอเคได้มาหนึ่งละ ไข่อะเอาไข่มา โอเค โอเค ไข่ นี่ไข่ โอเค เก็บไข่ อีกฟองเดียวฆ่ามัน เออ ไม่ drop อีก เออ อู้ drop โอเค ที่เหลือแค่ข้าวก็นี่ เออ ข้าว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอะไร มันต้องมี นี่ไง ใช่ปะ อ๋อ โอเค อย่างงี้ เฮ้ย <laughs> โอเค ได้ไหม ได้แหละ wheat string ไม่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 โปร เราต้องการ wheat grain นะ ไม่ใช่ wheat string แม่มีโอกาส drop ด้วย เกมนี้ได้เลย wheat string อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ คลิก คลิก คลิกซ้ายได้ string คลิกขวาได้ grain โอเค get ละ โอเค ได้ grain โอเค โอ้ โอเคอันสุดท้ายแล้วกูจะกลับแล้ว มึง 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 มึงมีการได้ของแบบ ยังไงแบบ กูขุดปุ๊บมึงไม่ให้ของอ่ะ มีด้วยเหรอวะ โอเค ครบแล้วของนะ ก็คือไข่สองฟองตั้งอยู่บนโต๊ะนะ โอเค งั้นต่อไปก็ ครบนะ โอเค ครบ โอเค จะส่ง quest หรือรับ quest กันดี มี quest ตรงเนี้ย เออ เยี่ยมเลย นายหาส่วนผสมมาให้ฉันได้ อืม ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงนี้ แต่เอานี่ไปสิ เอ่อ เงินกับเกาะนิดๆนึงอ่ะ เผื่อนายจะมีปัญหานะ นายน่าจะออกไปสำรวจและแข็งแกร่งขึ้นนะ ฉันได้ยินมาว่าการทำงาน ใน อะไรที่นิวนิวราวูดโอเค ไอของนี่ยังไม่ได้ไปเปิดเลย เดี๋ยวไปเปิดก่อน เปิดตรงไหนก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไปหาแป๊บ นู่นปะเออ เจอแล้วเนี่ย นี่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  Item Identifier คลิกขวา เอาหีบสามหีบให้มันแล้วก็เปิดเลยสามห้าบาท อ่าโอเค โอ้โห พออยู่ในเมืองนี่ frame rate ในเมืองนี่ตกไปสิบถึงสิบห้านะ พอออกนอกเมืองนี่ สามสิบโคตรลื่นอีเวน มีเบคอนสีเขียวบ่งบอกว่า quest กูอยู่ตรงนี้นะ โอ้หวัดดีผู้สาวเจนส์เพรสอืม ทหารเป็นเวลาที่ เออไม่ไม่เออทหารเป็นเวลาที่ดีพวกเราได้รับการช่วยเหลือมานานแล้วล่ะดูเหมือนว่าพวกเราจะโดนบล็อกโดยพวกท่อใน ท่อระบายน้ำพวกนั้นนะแล้วเหมือนกับว่าใครสักการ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 กูเจ็บมือ กูไม่ต้องไม่อยากพาเสียผู้หญิงอะฉันต้องการที่จะหาไอ้มือเปื้อนๆน่ะมาช่วยฉันหน่อยอะโอเค คงต้องเป็นเราสินะ <laughs> อืมพบฉันตรงไอ้ตรงนู้น <laughs> กด sneak quest ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไปเจอกันบนนู้น บนนู้นแล้วก็จะไปยังไงวะ โอ้โอ้มีทางไปให้ไป โอเคเออสวัสดีจ้า Meet up อ่าคุณพร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะตามหลังนายไปนะ นายทหาร พวกเราเข้าไปเอ่อ deploy explosive dialogue and get out เหมือนจะให้เอาอะไรไปปล่อยนะ เป็นระเบิดอ่ะ เออ น่าจะเป็นระเบิดไอ้ทางขวางของท่อระบายน้ำนะ แล้วก็ต้องรีบออกมา ระวังตัวด้วยแหละไปเข้าไปกันเลย เย้ แล้วไงต่อ ก็เป็นอีกข่าวเออมันยิงอะไรมาวะฆ่ามันเออเฮ้ยนี่มันครั้งแรกที่กูตีค้างคาวในเกม Minecraft ได้ เอ้ยที่เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck is that thing? Oh my god ให้ทำอะไรวะ โอ้โอ้โอ้เอ้ยขี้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 เหี้ยขี้ขี้โอ้ตีโอ้โหเลือดครึ่งนึงแล้วเออเออโอเค วิ่งไป โอเคฆ่ามัน อันเนี้ยไอ้เมื่อกี้มันอะไรวะ level up อ่าขอไปลานนอกนะอ้าวโทษทีนี่ระเบิดอันเล็กเล็กกระจิตหนึ่งฉันจะวางไว้ที่บล็อกเกตเรียบร้อยโอเค If that alone doesn't work, use this. The fuck? <laughs> เออบิดฮึจ้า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  I'm a poor parkour จุดปับไงต่อ <laughs> เกมบั๊ก <laughs> เกมบั๊กไอ้บ้าเกมบั๊กเอ่อ where oh shit เออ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 วิ่ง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  <laughs> โอ้กูไม่อยากจะเชื่อว่ามันมีอะไรในท่อโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะมีด้วยนะวันนี้ทำอะไรเอ่ย right click with one reaper spawn เฮ้ยอย่าถึงอีกโอเคเออวิ่งวิ่งไปอันนี้อะไรเบรกเออเออเออ มันก็ ไม่ได้เข้าใจยากอะไรมั้ง โอเค แล้วข้างหน้านั่นดูมีความสุขจังว่าเพื่อนๆกูเนี่ย ฮุสซอฮุสซอ เอีย ซาซาเราต้องแบบหา story สร้างหน่อยแล้วว่ะ เพื่อให้มันน่าสนใจเออ ไว้คลิปหน้าแล้วกัน เฮ้ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
บ้าอะไรวะเนี่ย ปลดปล่อยฉัน And what just happened? เราไปต่อเถอะ ไปไปไปออก โอ้ย <laughs> เพลงมันมาก We gotta run dude โอเค อ่าเธอยังมีชีวิตอยู่เอาเราออกจากที่นี่กัน เออ คุณยังเหลือระเบิดไหมไม่อะ เยี่ยมงั้นก็ระเบิดไอ้กำแพงนี้เลย วุ โอเค ออกได้แล้ว โอ้ โอเค เอาเป็นว่ามันเปิดดันเจียนใหม่ละ นั่นก็คือตรงนี้ โอเค โอ้ ดันเจียนใหม่อะไรใหม่หมด เออมันเออไม่ใช่ภารกิจมั้ง ถูกไหมว่าแต่ สเรเกต ให้ทำการฆ่าเพื่อเอา สิบแปด โทเค็น เข้าใจถูกใช่ไหม และ แต่ละตัวมันเวล โอ้ เวลสูงทั้งนั้นเลย สกิลแล้วว่าปุปปะปู โอ้โอ้โอ้ ภาพตัดไอชิบหาย โอเค เดี๋ยวเวลเยอะๆค่อยมาแล้วกัน โอเค มามามา จะว่าไปตรงนี้มันก็แหลกใช้ได้นะเนี่ย มอนเยอะด้วยเอฟเฟกต์เยอะวะ บอกกูที นี่ เออ ขออนุญาตนะครับ คุณไม่เห็นหรือไงว่าผมกำลังยุ่งอยู่อ่ะ เออพี่ชายของฉันเนี่ยเหรอ อืม ขอโทษด้วยที่ฉันไม่รู้เรื่องนั้นน่ะ เออ อย่างไรก็ตามนะ ฉันได้มีบางอย่างที่สามารถช่วยคุณได้นะ แต่ก่อนอื่นเลย ฉันจะให้สิ่งนี้กับคุณก่อน ทำไมคุณไม่ไปช่วยฉันกับบางอย่างก่อนเล่า เออ คุณก็เห็นนี่ มี เห็ดที่ เห็ด เห็ดพิเศษที่โตในถ้ำ ฉันได้ยินมาว่า เออ มันเหมือนจะมี พลังงานบางอย่างนะ ถ้าเกิดคุณเอา ไอเห็ดมันหนึ่งอันได้ ฉันจะให้คนเข้าถ้ำใต้บันไดได้เลย อ๋อเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆ อยู่ข้างเลยนี่หว่า โอ้รูทบล็อกเกอร์โอเค ไปลงกันเลย นี่ภารกิจลงถ้ำเห็ดแล้วนะ นี่ไง ลุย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 อะไรอ่ะ อ๋อ ภารกิจเราคือหาเห็ดนะ เอาไอเห็ด อุ้ย โดนใครตี กด skill มั่ว โอ้ย โอ้ ได้หีบ โอ้ ใช่ปะ ใช่ปะ Energy Mushroom โอเค ได้มาแล้ว ฮ่านายกลับมาแล้ว มีเห็ดไหมล่ะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันก็ <laughs> ในที่สุดฉันก็สามารถปีนบันไดนี่ได้แล้วล่ะ อืม ใครจะไปรู้ว่าบางทีมันจะมีสมบัติอยู่บนนั้นก็ได้ โอเค เอาแหวนนี่ไปมันเป็น อ c เซสซอรี่นะ อืมช่างเป็นแหวนที่ดีอะสำหรับใครบางคนที่เริ่มโดยเริ่มต้นแบบคุณน่ะ อืม แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะ เพื่อที่สวมใส่มันคุณต้องไปช่วยเพื่อน คุณต้องไปช่วยเพื่อนฉันที่อยู่ที่แลกนิกนะเบลอลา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 ขี้เกียจแปลฮะก่อนอื่นเลยนะ มึงจะตีกูทำไมวะ เมื่อกี้งงอ่ะ เอ่อ มันบอกว่า เอาเถอะภารกิจเสร็จแล้ว ไม่ต้องงงอะไรมาแล้ว ภารกิจเสร็จ <laughs> ต่อไปนี้จะเป็นการ จบคลิป